คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของความรักค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีตุลค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน พยากรณ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงให้กับความรักของชาวราศีตุลค่ะ ว่าความรักของชาวราศีตุลจะมีความรักที่สวีทหวานรักกันมากน้อยขนาดไหนนะคะ คนที่โสดๆอยู่จะมีโอกาสเจอคนที่ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นให้กับความรักของชาวราศีตุลค่ะ ค่ะ เรามาดูคำทำนายความรักของชาวราศีตุลกันเลยนะคะ ได้ไพ่หกดาบค่ะ ช่วงนี้นะคะ คนที่ใช้ชีวิตคู่ของชาวราศีตุลค่ะ คนที่มีปัญหากันนะคะ ทะเลาะกัน งอนกัน คุณมีโอกาสที่จะคืนดีกันนะคะ กลับมาคืนดีกันค่ะ กลับมารักกันนะคะ กลับมาเข้าอกเข้าใจกันเหมือนเดิมนะคะ ก็งองอเข้านะคะ ช่วงนี้ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะ ได้คืนดีสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่ของชาวราศีตุลค่ะ ค่ะ เรามาดูคำทำนายกันต่อเลยนะคะ ได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนที่เป็นแฟนกันของชาวราศีตุลค่ะ คุณ ต้องทำใจนิดนึงนะคะ เพราะ การที่คุณเป็นแฟนกัน เขาไม่อยากจะผูกมัดค่ะ เขาไม่อยากที่จะเพิ่มความสัมพันธ์อะไรกับคุณนะคะ เขาไม่อยากผูกพัน ในการ มีอะไรกับคุณนะคะ คือเขาอยากแบบเรื่อยๆ อยู่ได้ สบายๆ ไม่อยากผูกพันอะไรเงี้ยค่ะ ก็คืออยู่กันคบกัน แต่ห้ามผูกพันกันนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนของชาวราศีตุลค่ะ แล้วก็ คุณก็ต้อง ทำใจนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่เป็นแฟนกันของชาวราศีตุลค่ะ ค่ะ เรามาดูคำทำนายกันต่อเลยนะคะ ได้ไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ ช่วงนี้คนที่โสดๆสำหรับชาวราศีตุลค่ะ คุณจะมีคนเข้าหานะคะ มีมาให้คุณได้เลือกค่ะ มีมาให้คุณได้ถูกใจนะคะ แต่คุณก็เลือกเยอะค่ะ มีมาให้คุณได้เลือกเยอะนะคะ แล้วก็คุณก็เลือกคนที่คิดว่าจะใช่นะคะ คุณก็มีตัวเลือกให้คุณได้เลือกแบบสบายใจได้เลยนะคะ สำหรับชาวราศีตุลคนที่โสดๆอยู่ค่ะ ค่ะคำพยากรณ์ความรักของชาวราศีตุลนะคะ ช่วงนี้คนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาคุณทะเลาะกัน คุณงอนกัน คุณไม่ค่อยคุยกัน คุณจะกลับมาคืนดีกันนะคะ คุยกันแบบรู้เรื่อง คุยกันแบบเข้าใจนะคะ พูดกันแบบเข้าอกเข้าใจกันใส่ใจกันนะคะ ก็คืนดีกันได้สมหวังค่ะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันค่ะ ชาวราศีตุลคะ คุณรักกันนะคะ แต่คุณก็ไม่อยากจะผูกพันนะคะ คุณก็ไม่อยากจะ มีความรักที่แบบว่า มัดใจกัน ผูกพันกัน แล้วก็ มีกฎ อะไรเงี้ยค่ะ คือคุณแบบสบายๆชิลๆนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันของชาวราศีกันค่ะ ส่วนคนที่โสดๆอยู่นะคะ คุณก็ มีเข้ามาค่ะ มีเข้าหาคุณนะคะ มีมาให้เลือกมากมาย คุณก็ยังเลือกไม่ถูกด้วยซ้ำไป แต่คุณก็จะเลือกคนที่คุณ ใช่นะคะ แล้วก็คุณอยู่ด้วยแล้วสบายใจค่ะ ก็ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ คนโสดทั้งหลายของชาวราศีตุลค่ะ ค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวง ก็ขอให้ความรักของชาวราศีตุลค่ะ ขอให้คุณมีความสุขกับความรักนะคะ รักกันนานๆนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด แชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ ก็ฝากอาอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ